สวัสดีค่ะ ขอแนะนำอีกหนึ่งไฮไลท์ของซีรีส์ Modulose นะคะ นั่นก็คือ Modulose DTX ค่ะ Modulose DTX นะคะ คือใยอาหาร Modified Glucomannan นะคะ จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ที่ถูกปรับโครงสร้างนะคะ ให้มีน้ำหนักโมเลกุลเล็กถึง สี่ เท่านะคะ เมื่อเทียบกับกลูโคแมนแนนทั่วไปค่ะทำให้มีประสิทธิภาพนะคะที่เหนือกว่าเดิมค่ะ โดยมีความหนืดนะคะอยู่ในระดับปานกลางค่ะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับการนำไปใช้ในผงชงดื่มนะคะ เจลลี่หรือว่า Oral Shot ค่ะ ที่ต้องการเนื้อสัมผัสที่ลื่นเบาแล้วก็ดื่มง่ายค่ะ โดยจุดเด่นของ Modulose DTX นะคะ นั่นก็คือช่วยเพิ่มความอิ่ม ลดความหิว แล้วก็เพิ่มกากใยอาหารค่ะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายนะคะทำงานดีขึ้น ตื่นเช้ามาพุงยุบสบายท้องค่ะ จากงานวิจัยนะคะ พบว่ากลูโคแมนแนนค่ะ สามารถเพิ่มน้ำหนักของอุจจาระนะคะ ได้มากที่สุดถึง สี่จุดเจ็ด เท่า เมื่อเทียบกับใยอาหารชนิดอื่นๆค่ะ และยังช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ Modulose DTX นะคะ ยังมีรสชาติดี ไม่มีรสคาว กลิ่นบาง และให้เนื้อสัมผัสที่เนียน ลื่น สามารถนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติอร่อย และก็รับประทานง่ายได้อย่างดีเลยค่ะ หากใครกำลังมองหาใยอาหารนะคะ ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องเพิ่มความอิ่ม คุมหิว และก็ระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอแนะนำ Modulose DTX นะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ